คนถึงตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะครับทุกคนตื่นเต้นมากนะทุกคนตะกี้นะเราอิ่มบุญอิ่มใจนะครับแต่ว่าตอนนี้หิวท้องอยู่เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะทุกคนอย่ารอช้าไปกันเลยโอ้ทุกคนจะบอกว่าทำไมมาถึงไวขนาดนี้นะจะบอกว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าวัดจุฬามณีห่างกับตลาดน้ำอัมพวานะไม่เกินสองกิโลนะครับห้านาทีก็ถึงแล้วทุกคนไปไปไป อ๋อทุกคนนี่แผนที่ชุมชนตลาดอัมพวานะครับก็เอาตรงๆบูมไม่ได้มานานมากๆแล้วนะครับรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะอยู่ก็อยากเดินให้ครบเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชมนะถ้าใครยังไม่เคยมา Floating Market นะไปลุย Oh no! สมัยก่อนกับตอนนี้เหรอ จำเอาจริงๆก็จำไม่ได้นะครับว่าเปลี่ยนไปขนาดไหนแต่บูมว่า บูมว่าของมันน่าจะขายดูทันสมัยขึ้นไปแดดร้อนมากนะครับเดี๋ยวเรามาสั่งน้ำกันมีน้ำแตงโมปั่นไหมครับ
มีครับพี่
อืมเอาแตงโมปั่นครับ
ได้ค่ะ
ที่ปกติตลาดนี้เปิดกี่โมงเหรอครับ
ถ้าจะมาแบบไม่ร้อนต้องมาเย็นๆค่ะพี่
อืม
ตอนเย็นมันจะไม่ร้อน
อ๋อถ้าสมมุติว่าห้าโมงนี้ก็คือเปิดหมดแล้ว
ใช่พี่ เปิดเต็มเลยแล้วก็มันจะไม่ร้อน
แต่ว่าจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยมันก็เปิดเท่ากันใช่ไหมครับไม่
ไม่ มีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะพี่ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ๋อ อ๋อมีแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันนี้เราโชคดีมากนะ <laughs> มาวันศุกร์ <laughs> เกือบไม่ได้แล้วเพราะจริงๆอ่ะเราจะมากันวันพฤหัสนะครับแล้วก็วันพฤหัสเนี้ยคือฝนตกด้วยโชคดีมากๆที่ได้มาวันนี้นะครับก็พี่แนะนำว่าให้มาห้าโมงนะครับก็ทุกอย่างจะเปิดหมดเลยอืม ว้าว ทุกคนหน้าร้อนกินแตงโมปั่นสดชื่นมากอ่ะแก้วหนึ่ง
ครับ
อืมทุกคนสดชื่นมากเลย
เดี๋ยวพอจ่ายเงินเสร็จแล้วชื่นใจไปต่อ
ชื่นใจมาก เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อด้านใน
There's whiskey in the jar.
นี่ทุกคน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
มันคือบ๊วยเป็นแบบ
บวย
บ๊วยครับ
บวยใช่ไหมนี่ตอนเด็กๆบูมเอาอันนี้ไปกินที่โรงเรียน วันละอันนะครับ อันนี้อันนี้บูมเคยซื้ออยู่อันนี้เท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้ะ
เอาอันนึงครับ
เป็นบ๊วยเหรียญบาท
นี่เคยกินแต่อันนี้เคยกินแต่อันนี้อากิโกะหรือเปล่า อันอันนี้เรียนแบบอากิโกะ ไม่ใช่อากิโกะ
ก็
เออนั้น
เอาอะ
อ่ะเอาอันนึงครับเก็บความรู้นะครับทุกคนสไลด์นะที่ลงท้ายด้วยสไลด์ดอเด็กการันนะครับนั่นคือสไลด์เลื่อนประตูถูกไหมแต่ว่าถ้าสไลด์ที่ลงท้ายด้วยซอโซ่การันนะครับคือสไลด์หมูอ่านี่เก็บความรู้นะทุกคนทุกคนเคยกินขนมเด็กๆแบบนี้ไหมถ้าเคยทานนะ เมนเข้ามาเยอะๆนะบูมอยากรู้ว่าใครนี่อันนี้บูมเคยทานอันนี้แต่ก่อนที่อยู่บนขนมเค้ก นะครับอันนี้ มาไข่เต่ากัน ไข่เต่าใกล้สุกยังครับ
ประมาณห้านาที
ห้านาทีเหรอครับ งั้นเดี๋ยวอีกห้านาทีกลับมาละกัน ด้านในมีไส้ด้วยไหมครับ
ไม่มี ขอความรู้พี่เขาว่าทำไมถึงเรียกว่าไข่เต่า
เนาะ อ่ะทำไมถึงเรียกว่าไข่เต่าเหรอครับ
ไข่ไข่นกกระทามันชื่อเยอะแล้วก็เลยชื่อไข่เต่า
อ่า อ๋อ
นี่เป็นรุ่น
ก็คือพี่เขาบอกว่าไข่นกกระทามันเยอะแล้วนะ ก็เลยเอาเนี้ยเป็นไข่เต่า ก็เลยเรียกเก๋ๆ สีม่วงกับสีเหลืองต่างกันยังไงครับ สีม่วงมันม่วงใช่ไหมครับ อ่า แต่ว่าด้านในไม่มีไส้ อืม
ข้างในมันจะโป่งอร่อย
ใช่ อืม ก็ทุกคน เดี๋ยวนี้มันมีอะไรนะ ขนมไข่เต่าที่แบบว่ามันจะมีแป้งโมจิด้านใน ทุกคนเคยกินไหม เดี๋ยวนี้สมัยใหม่มันเป็นแบบนี้นะ ถ้าลองแบบโมจิด้านในอ่ะ น่าจะอร่อยนะ
There's whiskey in the jar. If anyone can aid me, 'tis my brother in the army.
เออใช่เหรอ
เล่าให้ฟังทำไมอ่านออกเออ รู้ได้ไงเออ
นี่
ไม่บูมแปลออกเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเนียนชินตะเย่จืดแปลว่า มะพร้าวอ่อนๆ เด็กๆใช่ไหมใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อืม
โอ้
อ่า นี่เนาะผักถือหน่อยดิ
เรียนจีน
เออ ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนเรียนจีนมานะครับ อืม ก็เลยรู้ เรียนมาสี่ปี เอาลูกหนึ่งครับ
เอา
คนหอมมากนะครับตะกี้พี่เขาบอกแล้วนะครับว่ามะพร้าวเผาก็คือน้ำมันจะหอมกว่า ส่วน มะพร้าวสดนะครับ มันจะมีคุณค่าทางสารอาหารเยอะกว่า น้ำนะมันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับ ก็ทำให้ผิวขาวออร่านะครับ
การต้มการอะไรมันทำ
ทุกคนครับนี่บูมสองฝั่งตรงที่บูมยืนนะนี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะ ซ้ายขวาเนี่ยมีของกินเยอะแยะมาก แต่บูมมาตอนนี้ประมาณน่าจะสี่โมงแล้วนะ ก็ที่รู้ว่าอากาศก็ร้อนมาก แล้วก็ทุกคนเห็นเรือไหม เราสามารถนั่งเรือได้นะ คนละประมาณ สี่สิบหรือ ห้าสิบ บาทเนี่ยแหละ ท่องเที่ยวด้วย แล้วก็ตอนกลางคืนนะมีหิ่งห้อยด้วย มีคนบอกว่าหิ่งห้อยนะเป็น แสงไฟจาก แอล อี ดี อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
จริงเหรอพี่
เดี๋ยวเราต้องตามไปดูนะ ว่ายังไงปะ เอาเฉาก๊วยหนึ่งอันครับ นี่
เฉาก๊วยภาษาจีนอ่านว่าอะไร
เฉาก๊วย ใช่ อ่าวันวันน้อยละกันเฉาก๊วย
เนี่ยเขาเขียนว่าอะไร
ภาษาจีนเหรอ อ่านไม่ออกเหมือนกัน <laughs> อันนี้อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก เดี๋ยวเราเติมด้วยของหวานก่อนนะ เราค่อยแบบว่า ค่อยหาของกินกัน
อ๋อนี่ก็หวานหลายอันแล้วนะพี่
มา มาลองกัน
เดือน อ่ะให้กินก่อนกินก่อน เทกล้องให้ดูหน่อย
อืม ทุกคน
คุณ เออ แบบ feeling นิดนึงเอาหลอดเจาะดู
จะบอกว่า เฉาก๊วย เนื้อนุ่มมากนะครับแล้วก็หอมนมนะ ไม่หวานด้วยหอมน้ำตาลเลยนะครับตะกี้พี่เขาบอกว่าอะไรนะตะกี้เขาบอกว่าหอมน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงใช่ไหมครับ อุ้ยได้หรอผิดด้าน ไป มาแล้วทุกคนทุกคนตะกี้ได้ยินไหมที่เขาถามว่ามีน้ำแดงแล้วมุงก็มึนๆไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เลยเพิ่ง สงสัยว่าน้ำแดงคืออะไร อืม ทุกคนน้ำแดงง่ายๆนะครับก็คือไม่ใช่เย็นตาโฟตอนแรกบุมนึกว่า น้ำแดงอ่ะก็คือหมายถึงว่าเย็นตาโฟแต่ความจริงแล้วอ่ะไม่ใช่มันคือเต้าหู้ยีนะครับเขาก็เลยเรียกว่า อ่าน้ำแดงนะครับร้านนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรืออัมพวานะครับร้านนี้
แต่เขาบอกไม่เหมือนร้านอื่นไงใช่ไหมเพราะว่าร้านอื่นอาจจะแบบว่าไม่ได้ใส่เต้าหู้ยี้
ดังอยู่ ใช่ ใช่ร้านอื่นไม่ได้ใส่เต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้ก็คือมีกลิ่นหอมเต้าหู้ยี้นะครับแล้วก็น้ำอร่อยมากหอมหมู อืมอร่อย เรา
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอพี่
ใช่ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลย รสชาติดีนะครับ
ร้าน
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านจะอยู่ทางตรงข้างสะพานเทศบาลหนึ่งนะครับ ข้างสะพานเทศบาลหนึ่งเราเดินเข้ามาในซอยปุ๊บจะเจอสะพานเราไม่ต้องขึ้นสะพานเลี้ยวขวามาสะเอ่อขวามือจะเจอห้องที่สามครับ
โอเคใครสนใจนะครับมาทานกันได้นะบูม
ครับ
confirm นะว่าร้านนี้อร่อยมากเพราะว่าน้ำซุปแล้วก็เต้าหู้ยีนะครับหอมบางร้านเนี่ยคือได้แค่แบบว่าหวานเฉยๆแต่ว่าร้านนี้ก็คือกลมกล่อมนะครับ
อร่อยครับ อันนี้หอมด้วยครับ
ใช่
อีกทีชื่อร้านว่าอะไร
หอมหวาน
ไอ
ครับ
เออ
อีกที่
ชื่อร้าน
ชื่อร้านว่าหน่อยก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงครับ
โอเคครับผม
สูตรโบราณ
เปิดปิดกี่โมงครับ
เอ่อเปิดตั้งแต่เช้ายันดึกอะครับ ประมาณเอ่อแปดเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเนี่ยถึงประมาณสองทุ่ม
อืม
เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสไม่มี
อ่า
มีสามวันขายสามวัน
อ่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไม่แพงนะครับทุกคนมาอุดหนุนกันได้
เอ่อสี่สิบบาท ถ้าพิเศษก็ห้าสิบบาท
โอเคก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้นะครับก็นานๆที่ออกมาเที่ยวนะครับแล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับก็เมื่อเช้าเราไปไหว้พระมาแล้วส่วนวันนี้นะครับแล้วก็ตอนบ่ายก็มาหาของกินใครสนใจนะทุกคนมาเดินตลาดน้ำอัมพวาได้นะครับมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันอันนี้มันม่วงใช่ไหมครับ <laughs> มันม่วงนะอ่ะทุกคน อืม ทุกคน หอมมันมากนะครับแล้วก็ รสชาติดีมาก คือบางที่เนี่ยคือกะทิก็ไม่หอมนะครับแต่ว่าที่เนี่ยกะทิหอมนะครับ ใช้ได้ผ่าน นั่งเรือคนละเท่าไหร่นะครับ
คนคนละห้าสิบบาทครับ
โอเคแล้วไปไหนบ้าง
อันนี้เป็นโบสถ์ที่ต้นไม้นะครับ ไปห้าที่ครับ
อืม
ไหว้พระห้าวัด อันนี้เป็นค่ายบางกุ้ง เป็นโบสถ์ที่ต้นไม้คุมไว้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้จะมีสวนสัตว์มีอูฐมีจระเข้นะครับ
อืม
มีรูปปั้นนักมวยสมัยพระเจ้าตากสินตั้งค่าย
อืม
อันที่สองเป็นวัดบางคมเป็นในไข่
อืม
สามหลวงพ่อเกศสี่หลวงพ่อโต
โอเค
ห้ารอยพระพุทธบาททั้งหมดห้าที่ห้าสิบบาทพาไปพากลับ
โอ้คุ้มมาก
ลงได้เลย
ที่ยิบคนไปทุกคนลุย อ่ะทุกคนตะกี้นะครับที่เขาเอาเสื้อชูชีพมาให้ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับเพราะว่า safety first เข้าใจไหมก็คือปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โอเคขอบคุณครับ ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้าที่เป็นยังไงบ้างทุกคนต่างชาติเริ่มเข้ามาแล้วนะแล้วยังคนเริ่มเยอะแล้วทุกคนดูสิ เริ่มคึกคักนะครับใครอยากมานะมาวันเสาร์อาทิตย์คนจะได้เยอะจะได้กลิ่นอายความเป็น ตลาดน้ำนะคะทุกคนแค่ลุยกัน คนทุกคนเห็นวิถีชีวิตของคนไทยไหมครับในสมัยก่อนเนี่ย เขาก็อาศัยอยู่ตามเรือนะครับก็เอ่อตามตามริมคลองเพราะว่ามันจะได้สะดวกต่อการทำอาหารขับถ่ายอาบน้ำล้างจานในการใช้ชีวิตนะครับก็ ทำให้บูรู้สึกว่าแบบเออถ้าถ้าตอนนี้เราไม่มีรถเราก็คงต้องนั่งเรือ เออแต่ตอนนี้เรือเอียงมากแล้วทุกคนอาจจะจมน้ำได้ <laughs> ดู
ทำอะไรพี่
เรือเอียงมาก อันนี้เรากำลังกับเรือกับเรือนะครับทุกคนดูบ้านสมัยก่อนสิจะเป็นบ้านไม้นะครับนี่ บ้านบ้านเดี๋ยวนี้จะเป็นบ้านไม้นะครับ ทุกคนนี่เราออกแล้วนะครับออกเดินทางใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ก็มีป้ายน้ำตลาดน้ำอัมพวาแต่ทุกคนเห็นว่าคนมันน้อยอ่ะเพราะว่าวันนี้เรามาไวเกินแล้วก็วันทำวันเสาร์อาทิตย์น่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเราก็สามารถซื้อของได้นะครับก็วันนี้นะเป็นคลิปทำบุญของพวกเรานะครับจุฬามณีใช่ไหมครับวัดเทพจุฬามณีแล้วก็เช้าเราไปวัดจุฬามณีมาแล้วแล้วก็มีประมาณอีกห้าที่ที่เราจะไปกันวันนี้นะทุกคน อิ่มบุญแน่นอนแต่ตะกี้อิ่มท้องไปแล้วนะตะกี้เริ่มก็แต่ตอนนี้เริ่มกระหายบุญแล้วไปเราไปทำบุญกัน ทุกคน ตัวเงินตัวทองโอ้ my
อุ้ยเหมือนกันเลย
อุ้ยตกใจ โอ้ my god ปะในนี้มีหลวงพ่อโตนะครับเขาก็มาขอพรกันคนละหนึ่งอย่างตามที่พี่เขาพูดนะครับถ้าใครได้แล้วก็เอ่อเอาประทัดมาไหว้ นะครับถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราขอเป็นจริงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันอ่ะทุกคนถึงแล้วนะครับตอนนี้นะเราอยู่วัดท้องคุ้งนะครับก็หลวงพ่อโตองค์นี้นะใหญ่ที่สุดในแม่น้ำแม่กลองนะครับ ทุกคนมาถึงแล้วนะครับวัดที่สองนะวัดวัดบางจากทุกคนมีหลวงพ่อโตอยู่ในนั้นป่ะ ทุกคนครับเห็นไหมว่า ไม้สักแผ่นใหญ่มากนะครับก็ตรงนี้นะใกล้แม่น้ำแม่กลองนะครับแต่ก่อนต้นไม้สักอ่ะมีเยอะมากเขาก็เลยเอามาสร้างนะครับแล้วก็สร้างทำเป็นวัดสมัยก่อนมันมีเยอะมากๆนะครับก็พื้นลื่นมากคือแบบ slipper มากนะครับก็เรามาขอพรกันดีกว่าป่ะ
I can't slow down, shouting loud, got me running red lights. Oh, I just can't get you out of my mind. I can't slow down.
อ่ะทุกคนครับก็นี่นะเรามาหลายวัดมากๆทุกคนเห็นไหมเรามาสมุทรสาครนะหลายวัดมากๆนะครับทุกคนสังเกตไหมวัดที่เยอะที่สุดอันดับหนึ่งนะคืออยุธยาอันดับสองนะครับคือสมุทรสาครเพราะว่าคนสมัยก่อนเขาชอบมาวัดเพราะวัดเนี่ยติดใกล้ริมแม่น้ำนะทุกคนอย่าลืมนะว่าสมัยก่อนมันไม่มีถนนมันไม่มีรถเขาพายเรือกันนะครับ
Speeding into the night. Oh, I just can't get you out of my mind. Yeah.
ทุกคนครับวันนี้นะเรามาถึงที่สุดท้ายแล้วที่นี่ชื่อว่าค่ายจีนบางกุ้งนะครับที่นี่มีความสำคัญยังไงก็คือสมัยก่อนนะครับพระนเรศวรนะครับมาตั้งรกรากที่นี่เพราะว่ามีพม่านะครับมาโจมตี กรุงเทพนะครับเขาก็เลยตั้งค่ายที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่นะครับคือใกล้กรุงเทพภูมิศาสตร์ทำเลดีนะครับเพราะพระนเรศวรจึงมาตั้งรกรากที่นี่ไปตามกันเลย
โอ้
ฮะ
เจอคนดังด้วย
อ่ะ
ไปดู
อ่ะ อ๋อ อ่ะใครทุกคน
คนนี้เขาก็จะ keep keep character ตลอดนะครับ
อ่า อันนี้ใครทุกคน
โอ้ my god เคนโด
หลักฐานนะครับนี่พระนเรศวรนะมาตั้งค่ายที่นี่นะครับเพราะว่าสกัดพม่านะครับไม่ให้มาครองเมืองกรุงเทพนะนี่ทุกคนพระนเรศวร ทุกคนที่นี่ไม่มีทะเลทรายนะครับ แต่ว่าทำไมมีอูฐดูสิอูฐ นี่อูฐเห็นไหม นี่อูฐนะครับ หรือว่า <laughs> นี่อูฐมาหาเราแล้วนะครับ น่ารักมาก มีคนบอกบูมว่าโหน่งตรงนั้นเนี่ยเอาไว้เก็บน้ำเพราะว่า โหน่งตรงนั้นเอาไว้เก็บน้ำมีม้าด้วย ทุกคนครับวันนี้นะก็จบกับทริปนะครับทั้งหมดสองทริปทริปแรกนะครับเราไปวัดจุฬามณีนะครับไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็คลิปที่สองนะครับตอนบ่ายนะเรามาตลาดน้ำอัมพวานะครับนอกจากเราจะอิ่มแล้วยังไม่พอนะอิ่มกายแล้วเราต้องอิ่มใจด้วยสำหรับการมาเที่ยวครั้งนี้ของบูมนะครับทุกคนปกตินะ บูมทำงานกินข้าวกลางวันวันละครึ่งชั่วโมงวันนี้ได้มาพักผ่อนสุดๆไม่เคยได้ใช้ชีวิต slow life แบบนี้เลยปกติเริ่มงานปุ๊บเดินทางครึ่งชั่วโมงกินข้าวก็กลับบ้านพักผ่อนนะครับวันนี้รู้สึกว่าคนเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่หนึ่งอยู่กับตัวเองให้มากๆสองนะอย่าแข่งขันจนเกินไปนะครับ สามบูมจะกลับไปนะครับแล้วก็หาที่สนุกแบบนี้มาให้ทุกคนชมกันใหม่ฝากทุกคนกดติดตามในคลิปถัดไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย